กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องmtogameก็อยู่ผมเกมใหม่นะฮะ Go Heroes นะฮะ เกมนี้ก็มาใหม่ล่าสุดเลยนะผม มาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ ไปดิ <laughs> ไม่ไปวะ โอเคมาแล้วนะผม ก็ทางตัวละครมันก็น่ารักดีนะเห็น ตรงรูปภาพของ APK เนาะ ก็น่ารักดีนะ แต่ระบบเกมไม่รู้เป็นยังไงนะฮะมาถึงก็ กดตรงนี้นะฮะเพื่อขยายเหมือนจะโจมตีขยายแผนที่ไปอะเนาะ เนี่ยก็มาอยู่นี่ตอนนี้ก็ตอนแรกก็มี2ตัวนะครับผม นะฮะ ก็ใช้โจมตีไปเหมือน idle นะ แต่มาดูว่าจะเป็น idle หรือเปล่านะฮะก็ อย่างเงี้ย ไหมเหมือนขยายอาณาจักรเห็นไหมครับผม เนี่ยมันจะเป็นอาณาจักรที่เป็นรูปบวกแผนที่เห็นไหม เหมือนขยายอาณาจักรนะ แปลกดีเว้ย <laughs> อันนี้ก็ auto ใส่อาวุธเลยครับผม มาฉากแรกก็ auto ใส่อาวุธได้เลยนะฮะ นี่เขาก็ ให้เรามาตรงนี้นะฮะ แรกๆเขายังสอนอยู่นะฮะแล้วก็เล่นตามที่เกมเขาสอนนะครับผม ใหม่ล่าสุดเลยนะเกมนี้มาตั้งแต่เมื่อคืนนะแต่ไม่มีเวลาทำคลิปนะฮะ นี่ครับผม ตัวแทนของเรามีโล่บาเรียนะครับผมประมาณนี้ อ๋อมันให้ทำตาม quest ซ้ายมือนะครับผม quest เคซ้ายมือนะครับผม อันนี้อาวุธของใครของมันเนี่ยแล้วก็อัปเกรดไป มันให้อัปเกรดแค่5เนาะ ตะกี้เราได้อาวุธของสายเวทแล้วผมเห็นอยู่แวบๆนะฮะ เขาแนะนำให้มาทางนี้แล้วก็ไปตามเขาบอกนะครับผม ไอตัวเวทเราแม่งดูเท่ดีว่ะ เหมือนการ์ตูนอเมริกาครับผม อย่าบอกนะเราตาย เหมือนแบบบังคับให้เราตายแล้วก็อ๋อไปเปิดกระชานะครับผม โอเคแจกม้วนคัมภีร์ฟรี1ม้วนนะ ได้แมวมาวะ ไอตัวนี้ต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างแน่ๆอ๋อนี่สายธนู สายโจมตีไกลครับผม โอ้แมวแม่งแบล <laughs> ดูแมวดิ แม่งโคตรแบลเลย เฮ้ยใครชอบแมวนะตัวต้องนี่ตัวนี้เหมาะมากเลยแบลแบลมากๆฮะ มีแรคคูนไหม แรคคูนเหมือนในหนัง ที่มันเป็นหัวไอ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นนายของไอ ต้นไม้ในเรื่องอะไรกาแล็กซี่อะไรอย่างนี่เลยนะ นั่นตลกดีนะ I am good นี่ก็ตีบวกอาวุธเลยครับผม นี่ให้ตีบวก ด้วยเงินแล้วก็แร่นะครับผม เนี่ยก็เป็นแบบกึ่งกึ่ง turn-based อยู่นะ แต่ตอนเนี้ยผมเห็นกล่อง AFK ผมว่าน่าจะเป็น idle นะเนี่ยผมเห็นกล่องเหรียญที่มันกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งกดอยู่นะฮะ อันนี้ทำลายหินจะได้ EXP กับหินด้วยนะผมนี่นะ นี่ฮะ ใช่เลยเนี่ย เป็น idle นะฮะ idle ที่ปราสาทนะผม อ๋อให้อัพปราสาทได้ด้วยนะผม เฮ้ยคุกกี้รันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ครับมีการอัพ นะผสมปราสาทด้วยนะครับ ก็ทำตาม quest นะฮะนี่นะ อ้าว เฮ้ยแม่งค้างว่ะ <laughs> มีค้างด้วยเว้ย ก็โอเคนะงานดีอยู่นะผมว่า งานดีแล้วก็น่าเล่นอยู่นะผม สำหรับเล่นแก้เบื่อรอเกมอื่นได้สบายเลย เนี่ยเลิกสอนแล้วแล้วก็ไปดู รับอันนี้ 500,000K เอ้ย 5K ได้เศษตัวละครเกาะ คัมภีร์ ไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้เหรอวะเนี่ย อัพแมวก่อนแมวแม่งเท่ดีว่ะ อัพแมวสัก10นะครับผม ดูดิจะมีอะไรเกิดขึ้นอ๋อไม่ได้ต้อง20 skill อัพได้ด้วยนะฮะ แมวไม่มีของ อัพตั้งเวทก่อนนะนี่มีของ เอาสัก10เอา20ไปเลยแล้วกันเพราะมันอัพได้นะฮะ อัพขั้น ไม่ได้ต้องมีอันนี้เหรอ อัพไม่ได้วะท่าน อ๋อ skill อัพได้นี่ แทงก็สำคัญนะนี่ อ๋อเงินหมดโถ่เอ้ยไป อันนี้คือรางวัลออนไลน์นะฮะ แบก ranking shop เปิดกระชา อ๋อมันต้องเดาเองมันไม่กด auto ไม่ได้นี่มันบอกว่า ปลดอะไรด่าน3ไม่รู้นะ แล้วก็ไปเล่นเลยก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็ผ่านอัตโนมัติแหละนะฮะ ดูที่ว่าเราจะแรงขึ้นขนาดไหน โอ้โหแรงอยู่นะเนี่ยยิงรัวๆเลย นะครับผม ก็ปลดแผนที่ไปเรื่อยๆครับผม เนี่ยรอบๆข้างรอบๆเมืองเราเนี่ย อันไหนยังไม่ยากก็ปลดไปเรื่อยๆ นี่ฮะ อัปเดตหลอดทุกคน5เฮ้ยตัวนี้ เหมือนมันแจกว่ะ มันบอกอัปเดตหลอด5ตัวให้เป็นเลเวล5เรามีแค่3ตัวเอง เอาตัวที่5จากไหนอะ เศษตัวละครมีไหมไม่มีอีก เปิดกระชาได้ปะ ไม่มีอีก <laughs> ซื้อได้ป่าวะ900เจม มีแค่40เองนะ ไป quest มันมีแค่นี้ก็ไปทำต่อนะผม ก็เล่นไม่ยากนะไอเรื่องง่ายๆถ้าจะเล่นก็แปล quest เอา ก็ถ้าเล่นยาวๆคงจะมี5ตัวแหละคงเดี๋ยวมันคงจะให้ครับผม มีคูณ2คูณ3ด้วยนะ นี่ฮะ ขยายอาณาจักรไปก่อน เนี่ยคูณ3นี่เร็วจัดเลยนะผม <laughs> ดีนะ ผมว่าดีนะแบบสมัยนี้มีคูณ3แล้วเร็วอย่างเงี้ยค่อยชั่วหน่อยแต่ก่อนยากๆนะ อันนี้ก็เป็นหาหลุม อันนี้หาเหรียญ ผ่านแล้ว นี่ได้ตัวนี้มา30นะฮะ สงสัยตัวนี้อยู่ในกระเป๋า เฮ้ย นี่ไง ตัวใหม่ตัวใหม่นะฮะ แจกตัวใหม่มา1ตัวนะครับผม แล้วเราก็ไปอัพตัวใหม่ อุ้ยตัวนี้เท่จัดนะผม เอาเลเวล20ไปเลย เนี่ยเบรกทัดยังไม่ได้ครับผมต้องหาเศษอะไรสักเปล่านะฮะ เออว่ะมัน อัพขั้นไม่ได้วะเนี่ย ได้แต่20หมดเลยนะผม ก็เอา20ให้หมดเลยเนาะ ก็คุณภาพเกมก็โอเคอยู่นะ อ่ะ ก็สนุกอยู่นะเพลินจัดนะฮะเพลินตรงหา นี่ฮะขยายอาณาจักรนี่แหละนะฮะ ขยายอาณาจักรไปที่พวกเหมืองแร่พวกเงินพวกอะไรเงี้ยดีกว่าเฮ้ยลืมมาตัวละครลง ตัวละครยังไอ้นี่ไงตัวแจกมันยังกากๆผมว่าต้องไปหาเปิด ได้พูดมาแล้ว ก็แปลเอานะแปลเอา อันไหนไม่ใช่อันนี้ก็เข้าเหมืองแร่นี้ไป นี่เอาตัวละครลงไป อ๋อลงได้3ตัว ไม่ใช่ดิ ลงได้4ตัว อ่ะตอนนี้จะเร็วขึ้นแล้วครับผมว่าเรามี3ตัว ไอตัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยนะฮะ ช่วยแท้งโจมตีแถวหน้าได้ ตีบวกอาวุธ2อันเลยเหรอ อ่ะ โอเค บางทีกดไปมันไม่ไปนะบางทีกดแผนที่ไปมันถึงจะไปนะฮะ ก็แปลเอานะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีมือถือ2เครื่องแล้วก็ แปลใน Google Lens ได้นะฮะ นี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับ idle สะสมของแล้วก็ ตีขยายอาณาเขตนะเพื่อจะปลดล็อกพวกนี้นะฮะนี่ ได้ใช่ไหมนี่ปึ๊บปึ๊บนะฮะ นี่เราเปิดบล็อก12บล็อกแล้วนี่ต่อไปก็ อะไรเลเวล2สักอย่างก็ไปแปลเอานะนี่ อ๋ออัปเกรดใช่ไหม ก็ผ่านแล้วนะฮะ ก็ทำตามเคสที่เขาแนะนำนะครับผม นี่ประมาณนี้ มีการสร้างเมืองด้วยนะครับผมไม่ใช่สร้างเมืองเดี๋ยวอัพเมืองนะครับผม อัพเมือง นี่แล้วก็มาตีตรงนี้ต่อนะครับผม ศัตรูมี5ตัวแล้วตอนนี้ ถ้ามันยากก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับผม ตีบวกอาวุธ เนี่ยเริ่มเจอ ศัตรูที่หนาแล้วนะฮะ ก็เริ่มยากแล้วประมาณนี้ gameplay ก็ประมาณนี้ทุกอย่างนะก็ ใครชอบก็โหลดไปนะฮะ ประมาณ ไม่เยอะหรอกครับไฟล์นะฮะน่าเล่นอยู่นะฮะเอาไว้เล่นแก้ขัด ช่วงนี้ได้นะก็เป็นเกมใหม่ที่แนะนำเนาะเนี่ยก็ฝากไลค์กดช่องผมด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะฝากร้าน OverTopup ของเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า